สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับ ปลากัดสวยงาม Pen Betta วันนี้เราก็มีแพ็คคู่นะครับ แพ็คคู่ผู้เมีย เอามาประมูลนะครับ เปิดประมูลนะครับ เปิดที่ศูนย์บาทครับ เปิดที่ศูนย์บาท ใส่ราคาเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ลงท้ายด้วยศูนย์ครับ เปิดที่ศูนย์บาทครับ ใส่ราคาเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ลงท้ายด้วยศูนย์ สองตัวนี้เป็น copper ครับ เป็น Galaxy Copper Nemo ครับ ปิดประมูลวันจันทร์ที่สี่ เวลาสามทุ่มครึ่งครับ ปิดประมูลวันจันทร์ที่สี่ สามทุ่มครึ่งครับ เปิดที่ศูนย์บาท ใส่ราคาเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ลงท้ายด้วยศูนย์ เป็น copper Nemo ครับ คอกเดียวกันครับ สองตัวนี้เป็นคอกเดียวกัน ขนาดตัวผู้ หนึ่งจุดสาม นะครับ ตัวเมีย หนึ่งจุดสอง เปิดที่ศูนย์บาทครับ ใส่ราคาเท่าไหร่ก็ได้ แต่ลงท้ายด้วยศูนย์ ใช้แสงธรรมชาติในการถ่ายนะครับ ใช้แสงธรรมชาติในการถ่าย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สีสันตามคลิปเลยครับ ผู้ชนะการประมูลมีค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส แปดสิบบาทครับ ส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส แปดสิบบาทครับ ค่าจัดส่ง สองตัวนี้ ผู้ชนะการประมูล ปิดประมูลวันจันทร์ที่สี่นะครับ ถ้าชอบก็ใส่ราคาได้เลยครับ เปิดที่ศูนย์บาท ใส่ราคาเท่าไรก็ได้ แต่ลงท้ายด้วยศูนย์ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ